ไฟก็บ่เปิด เอาไว้หม้องเก่าพุ่นเด้อ
อิหยัง เออ เอาไว้ข้างนอกก่อน
เราว่าหยังก็
ไว้ข้างนอกเด้อ
ก็มีแต่ บ่
บ่นอน
เออ
ยกกาแฟ ยก ใคร ยกลงมา
มันค่าตัวนี้เด้เออบ่ยกขึ้นสูงๆ <laughs> ไฟก็บ่พากันเปิด เออเอาไว้น่ะฟังน่ะล่ะซะก่อน บิ๊กบ่เห็นก๋วยเตี๋ยวแล้วเนาะมนุก็เอามาไว้ทางพี่
อิหยัง
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำว่าแซ่บนะ แอนซื้อให้
ไปสิเห็นจะอยู่
พี่มนุเอามาไว้ข้างหน้าพี่ มันซื้อให้สามถุงหนูเอาให้อีโพบ่ถุงหนึ่ง โต๊ะยาวก็ยับไปเพิ่นละซะก่อน <coughs> จึงเก็บมุงเราออกก่อนจัง มันสิบ่ได้ขึ้นไปเทิงบ่ บิ๊ก มันสิขึ้นไปเทิงพุ่น ไปหมดขึ้นไป
ห้าสองตัวอยู่เนี่ย คนละ
โจมตีเจ้าก็ใส่
เอามันติดหยังมันสิบ่ขึ้น
โอ้ย เจ้าของบ่มีแฮง
มันขึ้นมา ตอนนั้นก็ยกสี่คนเลย บิดแล้วบ่ มีบ่ออกอยู่บ่ นมเอาไปเลยนะบิ๊ก แล้วเรียบร้อย บ่อุ้ยใส่ถุงตีนมาใส่ทรงขาสั้นบาดตอนนี้ เอาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เอฟ ซี นะคะโต๊ะเก้าอี้เนาะเอาขึ้นมาจากจำปาดงนะก็ <coughs> สวนะคะเอาขึ้นช่วยกันนะคะ สามสี่คนนะคะ มีป้าดามีแอนป้าไทยบ้านนะคะแล้วก็ภาษาบ่าวนุนะห้าคนนะคะ ภาษากำลังกินข้าวอยู่นะคะวันนี้ตอนค่ำอากาศก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ นะพอดีพอดีพอดีนะคะแต่ดึกๆมานะคะอาจจะหนาวเนาะเพราะว่ามันมีลมนะคะโอ้ยภาษามาถึงใบไม้เต็มหน้าบ้านเลยนะคะ ก็มาถึงก็กวาดนะคะใบไม้ปลิวมาเต็มเลยน่าจะลมแรงนะช่วงกลางวันนะคะ นะเพราะว่ามัน ยามนี้เนาะมันก็จะมี ฤดูใบไม้ผลินะคะ เอฟ ซี เนาะใบเก่ามันก็จะหล่นนะคะ โอ้ยจากใบยางจากใบหยางนะเพราะว่าบ้านภาษามันอยู่ติดสวนยางนะคะเราก็จะมีใบไม้เยอะนิดนึงนะคะ ก็เอาลงไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยจัดทีหลังนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ พอดีซื้อแกงเขียวหวานมานะคะ เดี๋ยวเราไปเอาคุนะคะมาแช่ข้าวเนาะ โอ้ เปิดประตูโล่งเลยเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะคะ ภาษาก็จะเข้าประตูทางครัวนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่า เข้าทางครัวเราจะได้ล็อกด้วยนะหน้าบ้าน ข้างใน ลุงเสือล็อกแล้วหน้าบ้านนะภาษาก็ต้องเข้าทางครัวนะคะ โอ้วันนี้ไม่ได้ก่อไฟเลยนะคะ <coughs> อืมหอมผักดอง หอมผักดองห้วยห่วยเลยพี่น้อง เตะจมูกเลยนะคะเดี๋ยวชิมสักหน่อยนะคะ โอ้นี่เลยของแซ่บนะคะอืม เป็นแล้วบาดนี้ เปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้ว เอฟ ซี กำลังอร่อยเลยนะคะ ผักดองภาษากำลังอร่อยเลยนะเพราะว่าอากาศเย็นมันก็ นานเปรี้ยวนะ เอฟ ซี สองสามวันแล้วนะที่ภาษาคั้นนะคะ สอง สามวันนี้นะคะ แช่ข้าวไว้ก่อน สักถ้วยเนาะไม่แช่เยอะนะคะเพราะว่า เรากินข้าวเหนียวด้วยนะคะมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ ชิมผักดอง เอฟ ซี กำลังเปรี้ยวอร่อยเลยนะคะเมื่อวานเอาไปอ่า ที่นาสองถุงนะคะหมดแล้วนะคะ กินหมดแล้วผักกาดเขียวมันจะอร่อยเนาะภาษาชอบกินผักกาดเขียวนะคะเมื่อวานก็คั้นกะหล่ำให้ย่านะคะ กะหล่ำก็เริ่มที่จะเปรี้ยวแล้วเนาะภาษาชิมไปวันนี้นะคะคั้นเมื่อวานตอนเย็นนะคะ คั้นใส่กระปุกไว้ให้ เรียบร้อยนะคะ นะกิน ส้มผักมัน มันก็แบบว่าคน แก่นะคะจะชอบกินผักดองนะมันได้ซดน้ำมันคล่องคอเพิ่นว่านะคะเนาะ นะไม่มีอะไรก็ผักดองสดน้ำนะคะ นะสำหรับผู้เฒ่า บ้านเฮานะคะเนาะเว้าง่ายๆเดี๋ยวเราจะเอาลอดช่องนะเข้าไปให้ลุงเสือนะคะจะได้ปิดประตูด้วยนะคะ ซื้อลอดช่องมาจากตลาดนัดนะคะ ลอดช่องสิงคโปร์เออลอดช่อง ลอดช่องใบเตย เอฟ ซี นะคะพูดอะ อร่อยนะคะเหนียว อร่อยมากเลยนะคะ นะถุงละยี่สิบบาทเด้อพี่น้องเนี่ย นะ ยี่สิบบาทนะ ไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี นะแต่มันอร่อยนะคะ ปิดประตูล็อกเรียบร้อยเข้าบ้านกันแล้วนะ เอฟ ซี นะคะเมื่อเช้าโทรศัพท์มีปัญหานะคะขึ้นไลฟ์สดไม่ได้เลยนะคะ ไม่รู้มันเป็นอะไรนะคะ นะ มีโฆษณาขึ้นเต็มเลยนะ